วันนี้เราจะแกงหน่อไม้ส้มนะคะ แกงหน่อไม้ดองค่ะ หญิงก็จะคั่วเครื่องแกงก่อนนะคะทุกคน คั่วเครื่องแกงหอมก่อน คั่วให้สุกก่อนนะคะ เครื่องแกงหอมเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่ไก่ลงไป ไก่วันนี้ก็ ใช้ไก่พันธุ์พี่น้อง บ่ได้ใช้ไก่บ้านค่ะ เพราะว่าเราไปซื้อเอาง่ายๆ ก็เลยง่ายๆ มื้อนี้ก็ง่ายๆ ระหว่างนี้ก็จะเติมเกลือลงไปก่อนค่ะ เกลือลงไปก่อน ก็จะเติมปลาร้าก่อนนะคะ ปลาร้าสักหน่อย คั่วให้หอมก่อนเลยจ้ะพี่น้อง จั่งสิใส่น้ำลงไปนะคะ น้ำวันนี้เราก็ต้องการแบบขลุกขลิกนะคะ น้ำขลุกขลิกนะคะทุกคน นี้ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ นี้เฮาก็สิต้มไปก่อนให้ไก่มันเปื่อยซะก่อน จั่งสิใส่ไอ้หน่อไม้ส้มลงไปนะคะ หน่อไม้ดองนะคะ ไก่เฮาก็จะสุกแล้วนะคะ ใส่หน่อไม้ดองลงไปเลยจ้า เติมน้ำอีกจักหน่อยก่อนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาชิมรสกันค่ะ ใส่ผักตูลงไปเลยจ้า โอ้ย แบบหอมแบบแซ่บเลยค่ะทุกคน น่ากินมากเลยค่ะ หอมผัก หอมผักสมุนไพรเนาะ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วจ้า ไอ้พริกนี่มันจะบ่ค่อยแดงปานใดนะคะ สีก็เลยแบบเป็นสีสันซีดๆ แต่ว่ารสชาตินี่แบบความเปรี้ยวของหน่อไม้กับเครื่องนี่นะคะ แบบแซ่บเลยค่ะพี่น้อง เนื้อไก่เน้นๆ เน้นๆ เน้นๆ นี่ แล้วก็จะตกแต่งสวยงาม ประมาณนี้ค่ะ น่ากินมากเลย แกงหน่อไม้ส้มนะคะ จะเรียกว่าแกงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามัน